ก็โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man the Strongest นะครับวันนี้เราจะมาสุ่มซอมบี้แมนนะครับมีกิจกรรมตัวอัญเชิญจำกัดเวลานะครับกลับมาใหม่อีกครั้งนะครับเป็นของซอมบี้แมนนะฮะ นี่ครับผมได้สุ่มไปแล้ว10 ครั้งนะครับแล้วก็ ก็ลืมอัดคลิปนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้เราจะมาสุ่มกันเลยนะฮะ ที่เหลือครับ130ใบครับผมดองเพชรได้ดองเพชรซื้อไว้นะครับ สุ่มไปเลยครับ10 ครั้งเอ้ย กดไม่โดนครับสุ่มไปเลย10 ครั้งครับประมวลผลครับจังหวะนี้ครับ มาไหมครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหสีม่วงมานะครับแชมป์วันนี้ ซัตสึกะ โอ้โหครับเกรียมครับไม่มีตัว SSR มาครับ ไปอีก10 ครั้งครับ เจ้าพวกงี่เง่าที่คิดว่าตัวเองไม่จำเป็นต้องวิวัฒนาการด็อกเตอร์จีนัทครับผม มาไหมครับมาไหมมาไหม จังไม่มาครับไปต่อครับ ใบที่40ครับ โอ้โหสีม่วงมาแล้วครับ บูไฟนะครับ โอ้ครับ SSR ไม่มาเลยนะครับ40ใบแรกนะครับ ออกมาอัญเชิญอีก ครั้งหนึ่งครับ โอ้โหอาหารมาแล้วนะครับก็เป็น Mosquito Girl นะครับ เกลือยับยับครับเกลือยับยับครับ80ใบสุดท้ายอย่างน้อยฉันก็เป็นฮีโร่ระดับเอสเน็คเคอร์เมนครับ โอ้โหครับ SSR ไม่มาครับ คนรอกำลังเสริม แม็กสายฟ้านะครับผมยังไม่มีนะครับ นี่เปิดคอมโบรัวๆเลยครับ โอ้โห SR Marble นะครับ บูไฟนะครับ โอเคครับไปต่ออีก10ใบ ตัวเดิมนะครับเป็นด็อกเตอร์จีนัทนะฮะ ผมกลัวไม่ได้ซอมบี้แมนไว้ที่ไม่ได้การันตีด้วยนะฮะโอ้โหครับโคตรเกรียมอะครับน้องๆโอเคครับออกมาสูดอากาศก่อนครับ ออกมาวิ่งก่อนครับ นี่ครับผมรับได้นะครับแต่ยังไม่รับครับผม โอเคไปอัญเชิญต่อนะครับ ไปอีก10ใบครับผม จังหวะนี้ครับประมวลผล ประมวลเฉยๆนี่ จะมาไหมครับมาไหมโอ้โหมาแล้วครับ มาหรือยังใครปะ ไม่เคยไม่คุ้นนะครับน่าจะเป็นซอมบี้แมนนะครับ โอ้โหครับได้แล้วนะครับซอมบี้แมนนะฮะ โอเคครับซอมบี้แมนครับได้แล้วนะครับแคปไว้เลยฮะ โอ้โหครับได้แล้วครับซอมบี้แมนฮะ ได้ก่อนการันตีนะครับได้ประมาณใบที่90นะฮะ เราจะไปต่ออีกหรือเปล่าครับ
ต่อดีครับรออะไรครับไปครับจังหวะนี้ฮะ มันเป็นสูตรนะครับให้วิ่งออกวิ่ง ไปวิ่งสูดอากาศนะครับก็เป็นสูตรนะครับก็โอ้โห SR มาเบิ้ลเลยนะครับ โอเคครับผม สูบไป10 ครั้งครับ สเน็คคือมันมาแล้วนะ ขออีกไม่ได้เลยครับผมอีก30ใบสุดท้ายนะครับเอาประมวลผลช่วยประมวลผลใหม่นะ SR มาแล้วนะครับไม่ได้ใจนะครับสปริงมาสเตอร์นะครับ โอ้โหครับมูเมงไรเดอร์ครับมาทำไม3-4ตัวโอเคไปอีก10 ครั้งครับ คอมโบอินฟินิตี้มาอีกแล้วนะครับ จะได้อีกตัวหรือเปล่าครับ โอ้โหครับ
10ใบสุดท้ายครับซอมบี้แมนครับจะออกมาหรือเปล่าครับ โอ้โหครับ SR ออกมาครับ ปีศาจใต้ดินนะครับ โอเคครับก็ได้จบลงไปแล้วนะครับนี่ครับเราจะมารับรางวัลกันเลยนะฮะ นี่ครับ สุ่มไป140ครั้งครับสุ่มอีก10ครั้งได้เศษซอมบี้แมนนะครับ โอเคครับได้เพชรมาอีก30เพชรนะ โอเคครับผมก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ